เดี๋ยวเราก็มาอาธิษฐานจิตแผ่เมตากันนะใช่ไหมทีติกรใช่ไหมตั้งใจอธิษฐานจิตแผ่เมตากันนะอันธรรมยังพุทธสาปากวาโตปุปปภาพากนมการังกรงโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จุดประทีปข่มไฟได้จุดประทีปข่มไฟและได้ปฏิบัติธรรมและได้ปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนีย อาจารย์แดมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรสดจันทะสะโรพระผู้ปราบมารพระผู้ปราบมารด้วยบุญนี้ด้วยบุญนี้ขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยรอดพ้นและปลอดภัยจากโรภคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจากโรภคภัยไข้เจ็บทั้งหลายและพยันตรายทั้งปวง และพยานตรายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวัยมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวัยดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟให้ประสบความสําเร็จในชีวิตให้ประสบความสําเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆได้สร้างบารมีไปนานๆจะเดินทางไปที่ใดจะเดินทางไปที่ใดให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานมีความสุขสําราญมีความสุขสําราญในการสร้างบารมีในการสร้างบารมีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ถ้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นที่เคารพยกย่องเป็นที่เคารพยกย่องของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาในครอบครัวบัณฑิตนักราร์ในครอบครัวบัณฑิตนักราร์ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญครอบครัวมหาเศรษฐ ผู้ใจบุญคำาจุนพระพุทธาศาสนาคำาจุนพระพุทธศาสนา,สาได้บรบรลุธรรมตั้งแต่เยาววัยได้บรรลุธรรมตั้งแต่ยาววัยรักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุไขรักษา,าได้มั่นคงจนสิ้นอายุไขให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขลาบยศ เสริญเสริญเสริญและได้บรรลุมรรคผลนิพพานและได้บรรลุมรรคผลนิพพานขออุทิศกุศลผลบุญนี้ขออุทิศกุศลผลบุญนี้ แด่บิดามารดาแด่ครูบาอาจารย์แด่ครูบาอาจารย์อีกทั้งบรรพชนอีกทั้งบรรพชนและผู้มีพระคุณและผู้มีพระคุณรวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตทั้งหลายสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราอาวเจงเป็นสุขเป็นส <จ satisfy. c oughs> ุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภพยาปัจชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาอานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขก,กายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุก ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขท,ที่ท,ท่ทานได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอความปรารถนาขอความปรารถนาของข้าเจ้าทั้งหลายของข้าพระเจ้าทั้งหลายจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ เป็นอัศจรรย์นันใดเป็นอัศจรรย์ันใดและติดตามตัวไปและติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทินตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทินนิพพานาปจโยโหตุนิพพานาปจโยโหตุ